สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อเพ่อใครเลยเซนเก่าเส้นเคยกับสองสาวสารวัตรเนานะมือนี้เฮาสิมาออมหมูเนาะออมสีนหมูใสแต่ไผ่ตัวกับต้นหอมเท่านนะั้นเนาะก่อนอื่นเฮาก็สิมาตัดไผ่ไตัวก่อนนี่เฮาตัดไปกินแบบ <c oughs> ตัดแบบดับแนวแต่มันบ่ดับเนาะเดี๋ยวมันก็นแตกขึ้นมาใหม่ตัดไปเลยตัดสิ พ้าปลูกเองนะฮะสกินอย่างไรก็ได้บอดาบดังนี่เขาเรียกใส่ลายกะคิวนี่เอาตัดมาบัอกลายหนึ่งงาบงามแต่มันเริ่มแก่แล้ว พอได้เก็บต้นหอมนำํำต้นหอมเ่าก็จะเก็บแต่เอาใบดุมนะเนาะนี่ใบอยู่ข้างหลังหกหลอกเลยนี่สร้างบลอกเอาสีงามเฮงหลอกเฮงงามแต่แบ่งแบ่งเอาเป็นต้นก็ได้เพา่าตอนนี้มันก็หลายแล้วแต่เคยหมกักหลอกเอาสีดีกว่าหมักไปหมักมันเนานะ ได้ เฮาวแางหมอมูไว้แล้วเฮาก็มาตำผักพริกกับกระเบือ้อแล้วก็หอมแดงกับเทียมเนาะเอาปรุงแก่ๆกเป่งนัวแล้วก็ผงชูรสอ่ะผงชูรสกับเป้งนัวนเดียวกันรสด,ดีกับเป้งนัวแล้วกับนำปลาแดก,ก็หนักพอเนาะพวปรุงเฮาก็ต้มไว้ข้าก็มาตำเครื่องแกงบัดนี้เครื่องแกงก็มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงแล้วกัน เป็นขบือเลยเข้ามาที่เทามาหนึ่ง,ขงเขา,าหนี่งแล้วก็มาตั้เฮาก็ะตัขมเบือของเฮา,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 าแหลกเรียบร้อยนะเฮาก็สิมาเด็ดพักไปเนี้นี่ไปตูเฮาเด็ดง่ายๆเลยหูดโหลดนี่หูดเอาตะไบะว่าต้าตนมันแก่แล้วต้องเด็ดหยอด หดเอาดสิง่ายดี โหดไพตัอแลเรียบร้อยนะ่ะฮอก็สิมาเด็ดต้นหอมตัดไปเ,เรียบร้อยนะเนาะเราก็จะไปใส่แกงไป ว่าเขาต้มมู้เผื่อครับต้มมู้มันเปลือยก่อนเราค่อยเอาใส่พวกต้นหอมแล้วก็เื่องแกงลงเนาะมุู้เขาก็เริ่มเปลือยแล้วนะเขาเสียลงเื่องแกงกนะันนี้ คนใหน้มันนั่นขาเบื่อมันละลายก็น,นอนเดียวมันสีติดหมอเอานนำใส่เพิ่มอีกนนำม,มีบกแล้วเท่นำกลนโคกลงนเรียบร้อยเอาเทหนำลงแล้วเาก็เอาผักหอมเทเอา เตรียมใหม่อาลงเลยใส่หลายลพหอบบุมีพักใส่ไปไกลตลาดฝนตกใส่แล้วก็ปิดฟ้าไว้จน,น,นกว่ามันซุกจนกว่ามันซีซุกมาเบิ่งอีกลอบหนึ่งเนาะปิดฟ้าไปเลย แนแกงแของเฮาวกับซุปที่เรียบร้อยเด้อทุกคนไปกินข้าวนักกันแซ่บ น่ากินเลยทุกคนได้กินข้าวไปแล้วสบายดี